มาที่คำถามแรกเลยค่ะ
ครับ
เป็นคำถามของทาง Facebook ชูรักชูรสนะคะ ผมมีเรื่องอยากปรึกษาครับ คืออายุ ยี่สิบห้า ปี มีอะไรกับผู้หญิงครั้งแรก มันไม่สู้ครับ
อืม
สอดใส่ไม่ได้ทั้งที่มีอารมณ์ จนผู้หญิงเนี่ยบอกผมเป็นกระเทยหรือเปล่า
โอ้เจ็บเจ็บ
โอ้ครับ
ผมเครียดมากเลยนะครับ ควรทำยังไงดี ช่วยตัวเองได้ปกติตอนเช้าแข็งตัวบ้างไม่แข็งบ้าง แล้วมันจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหมครับ ผมจะมั่นใจได้ยังไงว่าครั้งหน้าถ้าจะมีอะไรกับผู้หญิงเนี่ย ผมจะไม่ล่มอีก
อ่าครับ
จะแก้ไขด้วยตัวเองได้ไหมครับ
อืม
คุณหมอ
ไม่น่าห่วงนะฮะ
ไม่น่าห่วงเหรอ
ครับ
ไม่น่าห่วงครับ
คะเขาเครียดมากเลยนะคะ
ครับเป็นปัญหาที่พบบ่อยมาก
ค่ะ
นะซึ่งคุณภูมิก็เป็นครั้งแรกเนี่ยนะ
อ่า ไม่ ไม่ ไม่เป็นครับ ไม่เป็น
ไม่เป็นหรอกครับ
ไม่เป็นครับผม
นะเจอบ่อยมาก
ผมสู้ สู้ตลอด สู้ตลอด
ครับ
พอครั้งแรกไม่ใช่ ยี่สิบห้าปีค่ะ
อ่าครับ
ครับผม
<laughs> นะนึกภาพออกไหมเส้นเลือดในองคชาตเราเนี่ยนะมันก็จะไหลมาช้าๆนะ
ครับ
เลือดก็ไหลเข้าไปในเส้นเลือดฝอยออกทางหลอดเลือดดำนะเวลาเรามีความต้องการทางเพศเนี่ยเส้นประสาทมันจะหลั่งสารมาให้เส้นเลือดมันพองตัวเลือดก็จะไหลมันเร็วมาก
ครับ
อืม
พอมันเร็วมากๆมันจะพองจนกดหลอดเลือดดำไม่ให้รั่วออก
อืม
อืม
ก็เลยแข็งปังได้
อืม
ครับ
แต่คราวนี้บางจังหวะมันจะไหลช้าบางจังหวะมันไหลเร็ว
ค่ะ
ครับ
อะไรเป็นตัวกำหนด
อืม
อะไรครับ
จิตใจเราเป็นตัวกำหนด
อืม
ฝ่ายหญิงร่วมมือดี
อ่า
ค่ะ
บรรยากาศดีไม่มีธุระการงาน
อืม
นะฮะมีการเร้าโลมอะไรที่ดีนะฮะก็จะทำให้การแข็งตัวดี
อืม
ครับ
นะฮะแต่ถ้าเราวิตกกังวลนะวันนี้จะแข็งไม่แข็งวันนี้จะแข็งไม่แข็ง
อืม
อืม
นะฮะฝ่ายหญิงยิ่งหงุดหงิดโมโหเนี่ย
อ๋อ
เป็นกระเทยหรือเปล่าเนี่ย
ไปเลย
ด่าอีก
คืออารมณ์เอยจิตใจเองมีผลเกินครึ่งนะคะ
ไปเลย ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าพวกนี้เป็นตัวกำหนดที่จะทำให้เส้นเลือดมันพองตัวหรือหดตัว
ค่ะ
นะฮะแต่ถามว่ามีโรคทางร่างกายได้ไหมอายุยี่สิบห้าโอกาสน้อยมาก
อืม แล้วคือตื่นมา
อืม
นะฮะตื่นเช้ายังแข็งอยู่แสดงว่าเส้นเลือดดีเส้นเลือดดำดีเส้นเลือด
ตอนเช้ายังแข็งอยู่ ครับ
ค่ะ
แดงดีแต่ว่าถ้าอยากจะเอาให้มั่นใจปัจจุบันใช้ยาขนาดต่ำๆราคาถูกๆช่วยขยายหลอดเลือดงานวิจัยเนี่ยพบว่าอายุน้อยๆอย่างนี้นะ
ครับ
ค่ะ
กินพาเซโบ
อ๋อ
ยาหลอก
อืม คือกินยาอะไรก็ได้
ยาหลอกก็ได้ผลเยอะแยะเลย
เม็ดแป้งธรรมดา
เพราะว่าร่างกายเรามันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
อ่านะ ใช่ครับเส้นเลือดดีอยู่แล้วเส้นประสาทดีอยู่แล้ว
อืมแค่
อืม
นะ
ทำให้ตัวเองสบายใจ
ก็คือจิตใจนั่นเอง
ใช่ครับ นะใช่ครับ
แต่ว่าผมว่าพวกยาที่เอ่อทำให้นกเขาแข็งเนี่ย อันนี้อันผมว่า work เลยนะสำหรับกรณีอย่างนี้ แล้วกินหนึ่งส่วน
ตอบสนองเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งส่วนสี่พอ
ค่ะ
ใช่ครับ
นิดเดียว ไม่งั้นบางทีแบบแข็งกินบางคนกินเม็ดนึงนี่แข็งปวดหัวเลยนะคุณหมอ
นะ
โอ
ประสบการณ์ตรงไหมครับ
้
อ่าผมประมาณเสี้ยวหนึ่งครับ ผมก็เคยผมก็ผมก็
อ้าวเสี้ยวหนึ่งยังยังปวดหัวเลยนะ
เนี่ย
เสี้ยวของหนึ่งส่วนสี่เนี่ย
หนึ่งส่วนสี่
ปวดหัวที่มันไม่ work
ทั้งเม็ดนี่คือตายเลยคือตาแดง
<laughs> ครับ นะ
โอ้โห
เลย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลมาก
อ๋อ ค่ะ
นะฮะ
รักคืออะไร